สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำรีวิวร้านอาหาร Poemphun Thai Takeaway นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกหน้าร้านค่ะ มีแขกมาทานอาหาร ข้างนอกก็มี ตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่นะคะ ก็ยังไม่เต็ม เดี๋ยวนี้จะเข้าไปดู เข้ามาในร้านก็จะเจอแบบนี้ค่ะ ร้านของเขา นั่นคือน้องโรสนะคะ นั่งดูโทรศัพท์อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะน้องโรส น้องโรสของเรานะคะ ค่ะ วันนี้มาทานอาหารที่ร้าน Poemphun Thai Takeaway นะคะ นี่คืออาหารที่เรากำลังจะรับประทานนะคะ นั่นคือเจ้าของร้านอาหารเพิ่มพูนเห็นไหมคะ <laughs> เจ้า
กินแต่หนูขอนอนนี่เลยนะ ลุกไม่ไหว เอามาเลยค่ะคุณพี่คุณพี่น้องเอาไว้เต็มที่เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยดูสิ
มะนาวสดมากเลยนะน้องเพิ่งมาใหม่ๆเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะดูสิเนี่ย
สดทั้งนั้นปูอะไรก็สด
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้ทานอาหารอร่อยๆกับน้องรสคืนนี้ ดูสิคะ คุณสุทำอาหารมาให้ทานเยอะแยะเลยค่ะ นี่คือเจ้าของร้านอาหารนะคะคุณสุ
อืมสวัสดีค่ะ เพิ่งเลิกงานค่ะ สวัสดีคุณพี่คุณน้องที่น่ารัก
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้ดีใจสุดๆได้ต้อนรับวันนี้ค่ะ
อ่าขอบคุณมากที่ต้อนรับพวกเราค่ะ
เพิ่งเลิกงานดูโทรมๆหน่อยนะคะ
ไม่ <laughs> ไม่โทรมเลยค่ะ ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
ชอบทรงผมหยิกๆสวยๆนะคะเอ้ยสวยธรรมชาติเลยนะเนี่ย ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับอาหารอร่อยๆ ซึ่งเก็บไปหมดแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะคุณพี่อืม
ไม่มีเหลือเลย ค่ะ นี่ก็
มีอะไรให้บอกรับใช้บอกได้เลยค่ะยินดีเสมอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือน้องโรส
น้องรถคน
ดีค่
คน
สว
ะ
สวยใช่ค่ะ
ยนี่ได้น่ารักสุด
<laughs> เรามาทานอาหารกันสองคนที่ร้านคุณสุ
อร่อยมากเลยค่ะมาได้เลยนะคะที่ร้าน
ค่ะ อ่ะ
ๆ Poemphun
เพิ่ม
คุณ
Poemphun นะคะ
Thai
ไทยเทคเอาเวนะค
อยู่ไม่ไกล ใช่
สี่ สี่สี่
ะ
สี่ Sheridan Street ค่ะ North Cairns ค่ะ
ค่ะ
ปลานึ่งมะนาวนี่จะอร่อยมากๆต้องลอง
สดสดสดเลยนะคะ
ค่ะ
เลยค่ะ
สดทุกตัวค่ะ
ใช่ ค่ะอ่ะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะทานไปแล้ว
อือฮึ เครื่องแกงก็ทำเองนะคะเคอรี่เพสอะไรเนี่ยพริกแกงทำเองสดสด
นั่นสิคะ อือฮึสด
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์หมดแล้วพริกแกงหมดต้องไปซื้อมาให้น้องก็หั่นหั่นหั่นตะไคร้ข่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันหอมอ่ะเนาะ
หอมมากด้วยอบ
เออ
ใช่เครื่องกงเครื่อง
ใบตอง
สุดยอดเลยพวกเราทานเกือบหมดเหลือแต่กระดูกค่ะ
แกง <laughs> ตัวเล็กๆแค่นี้กินหมดเลยอะเก่งจริงๆอ่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ นี่ร้านคุณสุนะคะ เดินข้างในเก็บหมดแล้วนะคะ ก็มาทำ
ค่ะ
ทำให้ดูนะคะว่าร้านหน้าตาร้านเป็นยังไงนะคะ นี่ ห้องครัวนะคะ ก็กำลังเก็บนะคะน้องน่ารักมากเลยเป็นคนเสิร์ฟอาหารนะคะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดร้านอาหาร น้องชื่ออะไรคะ คะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยมากน่ารักมากเลยนะคะไอ้คนงานร้านนี้ <laughs> ตอนนี้ลูกค้าออกหมดแล้วนะคะ เหลือแต่พวกเราโต๊ะเราเท่านั้นเองค่ะ
เหลือแต่โต๊ะนี้นะคะไม่ยอมออก
<laughs> ไม่ยอมออกต้องสงสัยจะต้องโดนเจ้าของร้าน
<laughs> นอนนี่แล้วมั้ง
ไล่ออก
น่าเดี๋ยวก็ว่าไปนั่งนั่งกันสนุกสนุกเนาะ
<laughs> อะไรขอบ อืมขอบคุณมากนะคะที่ด
ทำงานเนาะหาความสุขไปตัวูเองนะเออ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
จะกิน ค่ะขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะทุกคนมีความสุขเฮงๆรวยๆไปด้วยกันสุขภาพแข็งแรงค่ะ
สาธุเช่นกันค่ะ อ
ค่ะสวัสืดีค่ะ
ม ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณที่ชมวิดีโอของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่กันที่ร้านอ่า Poemphun Thai Takeaway นะคะ ก็วันนี้ก็จะลองมาอ่าชิมอาหารนะคะ แล้วก็ จะลองดูซิว่า มื้อนี้เป็นยังไงนะคะ ก็โดยมีคุณ คุณนกมาด้วย แล้วก็มีโรสมาด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะลองชิมดูว่า โอเค นันนี้ก็คือผัดผักบุ้งเนาะแต่เราจะมาเริ่มอาหารอันไหนดีคะพี่นก หนูขอลองปลานึ่งมะนาวก่อนละกัน รสชาติ
เอาวันนั้นก่อนก็ได้เลยตอนนี้มันหิวจัด
ปลานี้คือแบบสดมากเลยนะคะ สดมากๆเลย ขออนุญาตนะคะ แล้วก็เป็นการนึ่งแบบใส่ใบตองนะคะ เป็นธรรมชาติหอมมากเลยนะคะ ดู ต้องระวังกลางเลยนะคะ อืม สดมัน รสชาติแบบ ถึงพริกถึงขิง ที่อื่นอะที่หนูเคยเห็นนะ ปลานึ่งมะนาวส่วนมากอะ มันจะเป็นน้ำน้ำเลย แล้วก็มีพริกราด แต่ที่ร้าน ที่ร้านเอ่อเพิ่มพูนใช่ไหมคะ คือเขาจะทำแบบ น่าทานมากเลยอะค่ะ อยากให้มาลองดูกันนะคะ คือ อร่อยมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวขอ เป็นยังไงบ้างคะออนเทพี่นก รสชาติของออนเท <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวผัดเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งของทาน
เดี๋ยว
จานใหญ่มาก
ตักใส่เลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอืมอร่อย อืมกุ้งตัวโตมากเลยค่ะ
กุ้งก็ตัวโตโต อืมเขาให้เยอะมากเลย
ใช่ อยากให้มาลอง มาลองกันนะคะ อยู่ที่ถนนอะไรนะคะพี่นก